สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะนำเสนออย่างนี้นะครับ พอดีสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับมีการอัปเดตนะครับเกี่ยวกับการซื้อสลากผ่านแอปนะครับก็เป็นแอปพลิเคชันของสลากกินแบ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำดูว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมนะฮะอันนี้ยังไม่ได้เปิดดูนะฮะแต่รู้ว่ามีฟังก์ชันนี้ขึ้นมา เดี๋ยวจะลองทำดูนะฮะและแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปด้วยกันนะครับโอเค ก็ไปที่สลากกินแบ่งรัฐบาล เอ๊ะรู้สึกว่า จะลิงก์ไปกับแอปเป๋าตังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับแอปเป๋าตังเปิดแอปเป๋าตังขึ้นมาครับ โอเค ล็อกอินนะครับ ล็อกอินเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกัน รู้สึกว่าจะมีฟังก์ชันใหม่ในการอันนี้ฟังก์ชันในการซื้อทองนะฮะผมก็สมัครไปแล้ว ฟังก์ชันในการซื้อลอตเตอรี่นะครับ ลอตเตอรี่ เดี๋ยวเราไปดูกันอยู่ตรงไหนซื้อขายหุ้น เอ๊ไหนบอกว่ามีฟังก์ชันนั้น ไม่มีแอปพลิเคชันอ๋อนี่อยู่ใน เมนูบริการนะครับ แล้วก็เนี่ยโครงการของรัฐบาลนะครับ ก็ ใช้สิทธิสุขภาพเงินกู้กยศนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน โอเค สลากกินแบ่งรัฐบาลดูผลรางวัลลองดูสิฮะ เมนูเหมือนใช้ไม่ได้เลยเนาะเหมือนแบบเป็นอันเนี้ยเป็นแค่โลโก้เฉยๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปคลิกดูตรงนี้ละกันซื้อง่ายสแกนจ่ายด้วย QR code เริ่มใช้งาน ยอมรับเงื่อนไขนะครับ อ่านไปเรื่อยๆนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ แล้วก็คลิกที่ยอมรับเงื่อนไขแล้วก็ตกลงครับ ไม่สามารถทำรายการได้ว่างั้นเนี่ยครับปัญหาในการทำแอปพลิเคชันของรัฐบาลนะครับ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่รู้สึกว่ามีปัญหากับเรื่องพวกบั๊กพวกอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่ตรวจสอบก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ คนที่ทำหน้าที่ตรงนี้ก็น่าจะเรียนรู้อะไรให้มากนะครับ ต้องมอนิเตอร์ต้อง observe ต้อง audit นะฮะ ตลอดเลยในเรื่องการทำงานพวก IT นะครับ มันหยุดนิ่งไม่ได้นะครับ หน้าที่ตัวเองนะครับ ไม่ใช่ว่า ทำไปแบบเสร็จๆไม่เอานะครับ อันเนี้ย แย่มากเลย IT ยุคนี้นะครับ โอเคเนี่ยซื้อสลาก 80 บาท ลองคลิกดูซิ อันนี้นะครับเป็นการสแกน QR โค้ดของร้านค้าเพื่อชำระเงินนะครับจะมีสักกี่ร้านนะครับที่จะเข้าร่วมโครงการขายใบละ80 บาทนะครับ ผมว่าน่าจะไม่มีนะฮะเพราะว่าเขาคงไม่ขาย80 บาทกันแน่นอนนะครับปัญหานี้รัฐบาลรู้อยู่แล้วนะครับเบื้องลึกเบื้องหลังแต่ไม่ แก้ไขนะครับเพราะว่ามีส่วนได้ส่วนเสียส่วนต่างแล้วก็1ตัวเองเป็นผู้น้อยไม่สามารถที่จะจำกัดผู้ใหญ่ได้อะไรประมาณนี้มันยุ่งยากมากเลยเนี่ยปัญหาบ้านเราเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวลองไปดูประวัติซื้อสลากนะครับ อันนี้ก็จะหมายถึงว่าเวลาเราซื้อสลากแล้วนะครับสลากก็จะเข้ามา อยู่ในรายการที่เราซื้อนะครับพอมันถูกผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ถูกแล้ว มันจะตรวจผลรางวัลให้หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวลองไปดูสลากของฉันนะครับ งวดปัจจุบันงวดย้อนหลังยังไม่มีนะฮะเดี๋ยวผมลองเพิ่มสลากของผมนะฮะที่มีอยู่ ดูซิว่าได้ไหม อันนี้ต้อง สแกน 2D นะฮะไม่รู้ว่า ได้ไหม นะฮะ เนี่ยเห็นไหม แอปพลิเคชันไม่ stable เท่าไหร่นะฮะอ๋ออันนี้เขาบ่งชี้เลยว่าจะต้องเป็นสลากงวดวันที่2พฤษภาคม2565เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมลองดู การ ตรวจรางวัลดูซิดูผลรางวัลนะฮะรางวัล เนี่ยครับ ก็เหมือนทำลวกๆไม่ได้ละเอียดไม่ได้วิเคราะห์เลยนะฮะว่าสามารถที่จะใช้งานได้ ดีขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวลอง อื่นๆมีอะไรบ้าง ไม่มีเลย โอเค งั้นปิดไปก่อนเดี๋ยวผมลอง เปิดแอปพลิเคชันสลากกินแบ่งขึ้นมาดู กินแบ่งรัฐบาลไทย โอเคเดี๋ยวผมลอง ห่วยมากๆครับสลาก กินแบ่งรัฐบาล เดี๋ยวผมลองโหลดเนี่ยแอปพลิเคชันอันนี้เป็น GLO Lottery Official นะครับ อันนี้เป็นของที่อื่นหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองเข้า ตรงนี้ดูว่า สามารถที่จะตรวจสลากได้ อันนี้ก็ถามว่าจะให้แจ้งเตือนไหมเมื่อมีรายการเตือนต่างๆนู่นนี่นั่นผมไม่ให้แจ้งเตือนครับเพราะว่าไม่สำคัญ งั้นๆแหละ Don't allow นะครับ จากนั้นก็ดูว่ามีอะไรบ้าง option นะครับเราก็ศึกษาดูเริ่มต้นการใช้งานนะครับ โอเคก่อนอื่นใครอยากจะล็อกอินก็ล็อกอินไปได้เลยนะครับอันนี้เป็นงวด สลากนะครับล่าสุดนะครับ16 เมษายน 2565 นะครับใครที่จะดูย้อนหลังก็สามารถเลือกวันเวลาได้เลยนะครับ โอเคจากนั้น เดี๋ยวผมไปดูนะครับ ตรวจรางวัลนะอันนี้ถามว่าจะอนุญาตให้ใช้กล้องไหมอนุญาตครับ ก็คือ สแกนเป็น 2D code นะโอเคผมเอาสลาก ล่าสุดนะฮะโอเคเนี่ยถูกรางวัลได้2นะฮะ จากนั้น ดูแผ่นที่2ถูก ดู แผ่นที่3ถูกได้ รางวัลเลขท้าย2ตัว3แผ่นนะครับ ไปดูที่ขั้นตอนการรับรางวัล ติดต่อรับบัตรคิวนะครับชำระภาษีอากรนะครับ1สลากถูกรางวัลพร้อมชื่อเขียนใส่ข้างหลังพร้อมบัตรประชาชนนะครับ ติดต่อรับได้ที่สำนักงานจ่ายรางวัลนะครับ เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับตามวันเวลาดังนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขเบื้องต้นนะฮะ โอเค สำหรับใครที่อยากจะ ล็อกอินนะครับ เก็บสลากของฉันเข้าไว้เนี่ยครับก็กดที่สลากของฉันจากนั้นก็ลงชื่อเข้าใช้งานเพื่ออะไรเพื่อเราสแกน สมมุติว่าเราซื้อสลากมาปุ๊บ นะครับเราก็ล็อกอินเข้าไปเราก็สแกน 2D นะครับ 2D code อย่างที่ผมสแกนให้ดูเมื่อกี้นะครับสแกนเข้าไปแล้วสลากเนี้ยก็จะเข้าไปเก็บไว้ในสลากของฉันนะครับเมื่อถูกรางวัลขึ้นมามันก็จะโชว์ขึ้นมาเลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการเก็บรายละเอียดด้วยว่าอันนี้สลากเป็นของเราวันหนึ่งมันสูญหายหรือโดนลักขโมยเราก็มีหลักฐานยืนยันไว้นะครับสิ่งสำคัญเลยเวลาเราไปซื้อสลากกินแบ่งหรือเราซื้อหรือทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับบิลต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับเราก็พยายามที่จะถ่ายรูปนะครับถ่ายด้วยมือถือของเราเนี่ยถ่ายเก็บไว้ถ่าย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 ไว้เลยเวลามีปัญหาอะไรขึ้นมาเราสามารถที่จะเอามาตรวจสอบและยืนยันเป็นหลักฐานได้นะครับอันนี้ผมก็แจ้งเพิ่มเติมให้นะครับอันนี้ คร่าวๆนะครับลองเรียนรู้ คร่าวๆนะครับลองเรียนรู้ดูนะครับจากนั้นก็ค่อย ฝึกใช้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะเป็นเองนะฮะ อันเนี้ยดูสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย คราวนี้ผมพาไปดูสลากกินแบ่งของต่างประเทศนะฮะ ดูนะครับว่ามีความแตกต่างกันยังไงบ้างอ่ะ ผมเปิดเลยนะครับ อันนี้นะครับเป็นสลากของออสเตรเลียนะครับ ซึ่งรายละเอียดของ รางวัลนะครับของแต่ละวันเนี่ยเขามีออกสลากทุกวันเลยนะครับ สามารถที่จะดูย้อนหลังได้นะครับ เนี่ยครับ ปึ๊บ เราสามารถที่จะบันทึกได้ด้วยว่ามีสลากอันไหนที่เราชอบเล่นเบอร์อะไรที่เราชอบเล่นบ่อยๆนะครับ อันเนี้ย เป็นวันจันทร์นะครับ Monday Lotto นะครับ วันอังคารก็จะเป็น Aussie นะครับ Lotto นะครับ วันพุธเป็น Wednesday นะครับ วันพฤหัสเป็น Powerball นะครับ ส่วน Cash 3 นี้ก็จะออกทุกวันนะครับ เป็นเลข 3 ตัวนะครับ เนี่ยเล่นสนุกมากเลย เลข 3 ตัวนะครับ ออกทุกวัน ออกทุกวันนะครับโอเค เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ เมนูเขาแจ้งรายละเอียดได้เรียบร้อยนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปไม่ว่าจะเป็นหน้าหลักนะครับ ผลการออกรางวัลย้อนหลังสามารถดูได้เลยนะครับ Check my tickets นะครับ ก็คือเราซื้ออะไรไว้มันก็จะเก็บอยู่ในนี้แหละนะครับ แล้วก็ e-wallet e-wallet เนี่ยมันเจ๋งมากตรงที่ว่าเราสามารถที่จะผูกไปที่บัตรเครดิตหรือ PayPal หรือว่า บัญชีธนาคารของเรานะครับ เราสามารถที่จะโอนเงินนะครับ หรือว่าหักจากบัตรเดบิตของเราได้เลยนะครับ เวลาเราถูกรางวัลเยอะๆเนี่ยเราสามารถที่ตั้งได้เลยว่า ให้โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของเราได้เลยอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แล้วก็ อันนี้รายละเอียดเกี่ยวกับบัญชี Lottery West ของเรานะครับ โอเค หน้าหลักก็คือหน้าหลักเนี่ยครับ สมมุติว่าไปดู ผลการออกรางวัลย้อนหลังdraw results นะครับเนี่ยครับก็จะบอกเลยว่าล่าสุดเนี่ยออก เมื่อวานเนี่ยครับตามนี้เลยนะครับ แล้วก็วันเสาร์นะครับวันพฤหัสอะไรประมาณนี้นะครับ เราเข้าไปดูกันสมมุติว่าออกเมื่อวานเนี่ยรางวัลเนี่ยใครได้บ้างเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่า Division 1 ถ้าถูก 6 ตัวเนี่ยได้ 1 ล้านนะครับ ทั้งหมดที่ได้เมื่อวานเนี่ยก็คือถูก 4 คนนะครับเขาก็จะบอกเลยว่าในรัฐที่ผมอยู่เนี่ย WA เนี่ย มีใครถูกแจ็คพอตไหมไม่มีอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ Division 2 ก็คือ ถูก 5 ตัวนะครับ บวกกับ Super Number นะครับ ก็จะได้ประมาณเนี้ย2,000 2,900 เหรียญนะครับ ทั้งหมดที่ถูกก็คือ 20 คนนะครับ อยู่ใน WA เนี่ย2คนนะครับ เนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น division ตามนี้นะครับ อันเนี้ยผมโชว์ให้ดู คร่าวๆนะครับอ่ะคราวนี้ เราไปดูกันว่าที่เราซื้อมามี เลขอะไรบ้าง อันนี้มันต้อง login นะครับ อันนี้ผม login เข้ามานะครับ เนี่ยครับ ก็จะบอกเลยว่าที่เราซื้อเนี่ยครับ Monday เนี่ยถูกไหมเนี่ยฮะ เนี่ยก็ถูก 3 ตัวนะครับ แถวนี้ถูก 1 ตัว แถวนี้ถูก1 ตัวประมาณนี้ครับ เนี่ยแถวนี้ถูก 3 ตัว ซึ่งมี number อยู่ 2 แล้วก็ super อยู่ 1 อะไรประมาณนี้ครับ รางวัลได้ไหมไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีงวดไหนที่ผมได้ถูกรางวัลบ้างนะครับก็ไปดูสมมุติว่า Powerball นี่ครับ ผมซื้อมา 24 เหรียญนะครับ ไปดูซิเนี่ยฮะผมซื้อแบบเลือกเองนะฮะเลือกเบอร์เองนะครับเป็น 59 25 26 30 32 35 นะครับ อันนี้ Powerball นะครับเนี่ย Powerball 1ถึง20เนี่ยครับหมายความว่าเราซื้อเหมาเลยว่า Powerball จะเป็นเลขอะไรก็ได้1ถึง20 ชัวร์อยู่แล้วได้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าถูกเรียงกันเนี่ยผมก็จะได้แจ็คพอตอะไรประมาณนี้นะฮะ อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับ ดูเอาไว้ว่าความแตกต่างเห็นไหมเมื่อไหร่ประเทศจะพัฒนาเมื่อไหร่ รัฐจะพัฒนานะครับให้ระบบมันเข้าสู่ การตรวจสอบได้นะครับอย่างยั่งยืนนะครับ แล้ว ที่มาที่ไปของเงินมันก็จะมาพัฒนาประเทศได้มากขึ้นนะครับ อะไรที่มันตรวจสอบชัดเจน ชี้แจงได้ชัดเจนแบบนี้ ผมว่า มันน่าพัฒนามากนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราสามารถซื้อสลากได้แบบนี้นะครับ เป็นออนไลน์นะครับ ไม่ต้องห่วงหรอกว่ารายได้ที่ มันปันผลออกมา เราสามารถที่ไปจัดการช่วยเหลือนะครับสำหรับผู้ประสบยากไร้ไม่ว่าจะเป็นผู้ขาย มาก่อน หรือว่าผู้พิการที่ขายสลากมาก่อนอันนั้นสามารถมีเงินที่จะมาช่วยเหลือได้เลย อย่างเช่นไปดูกันว่า เวลาเขาได้เงินมาเนี่ยเขาไปพัฒนาอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาเอาไปพัฒนาอะไรบ้างนะครับ เนี่ยครับ เขาก็จะพัฒนา แต่ละรัฐนะครับ รัฐไหนเขามีมูลนิธินะครับ มี foundation อะไรนะครับ เขาก็จะเอาเงินเนี้ยไปช่วยเหลือนะครับ ช่วยเหลือคนยากไร้ผู้พิการนะครับ เนี่ยเขาไปช่วย support หมดเลยนะครับ ถ้า ลอตเตอรี่ประเทศไทยพัฒนานะครับในการเข้าสู่ระบบให้มากขึ้นนะครับ เงินโปร่งใสมากขึ้นนะครับ ผมเชื่อว่า ผู้ยากไร้นะครับ ผู้พิการนะครับต่างๆนะครับ ทุพพลภาพหรือว่าชราภาพต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะนำเงินนะครับไปช่วยเหลือได้นะครับ ก็วอนด้วยนะครับว่า สิ่งนี้นะครับเวลาไปดูการดูงานดูสัมมนาต่างประเทศเนี่ยสามารถอยากจะให้เรียนรู้มากๆ และให้นำมาพัฒนาประเทศนะครับ ไม่ใช่ว่าไปแพ็คของไปเที่ยวถ่ายรูปเซลฟี่นู่นนี่นั่นอวดอะไรอย่างเงี้ยเอาเงินไป ถลุงเล่นอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากเป็นอย่างนั้นกันไปนะครับ อันเนี้ยก็ขอเหน็บนิดนึงสำหรับคลิปนี้ผมก็แชร์ให้เห็นถึงความแตกต่างนะครับ คงอีกนานแหละที่เราจะพัฒนานะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้ดูถูกดูแคลน แต่เปรียบเทียบให้เห็นนะครับ เราก็ควรที่จะยอมรับนะครับ แล้วก็มีจิตสำนึกนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นความจริงนะครับ ที่เอาออกมานะครับ มาแชร์กัน โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ